ใครที่นำเข้าของชิ้นใหญ่นำเข้าจากจีน แต่กลัวของเสียหายต้องฟังคลิปนี้นะคะ หากสินค้าของเรามีขนาดใหญ่ มีน้ำหนักเยอะ และเสี่ยงต่อการแตกหักได้ง่ายในการขนย้าย ทางเราขอแนะนำให้คุณลูกค้าทำการตีลังไม้นะคะ เวลาที่เราขนส่ง หากพนักงานเห็นว่าสินค้าตัวนี้มีการตีลังไม้ ก็จะเข้าใจว่าเป็นสินค้าที่เปราะบาง ต้องระวังในการขนส่งค่ะ ซึ่งหากคุณลูกค้าไม่อยากให้ของเสียหายตอนถึงปลายทางประเทศไทย จะต้องทำการแจ้งกับทางโกดังจีน หรือร้านค้าจีนให้ตีลังไม้นะคะ แต่หากคุณลูกค้านำเข้ากับทาง Wealthy Shipping เรายินดีให้บริการดำเนินการขั้นตอนต่างๆ จนของถึงมือคุณลูกค้าเลยนะคะ Wealthy Shipping บริการรับนำเข้าสินค้าจากจีนแบบครบวงจร ถูก ดี มีคุณภาพ ต้อง Wealthy Shipping นะคะ